Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน หนึ่งในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ จากนครศรีธรรมราชสู่จังหวัดน่าน สิบสี่ จังหวัด เจ็ดสิบสอง จุดกิจกรรม ประกาศปฏิญญา หยุดโลกเดือด ด้วยอารยเกษตร วันที่ สิบหก ของโครงการข่วงเมืองน่านตอน สอง เส้นชัย Bike for Earth Friends of Inconvenience ชวนเพื่อนมาร่วมลำบาก คณะนักปั่นรวมตัวกันที่ข่วงเมืองน่านวัดภูมินทร์เพื่อทำพิธีปิดโครงการ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นตัวแทนชาวน่าน ขึ้นกล่าวขอบคุณ และทำพิธีมอบเสื้อสามารถให้กับนักปั่น Bike for Earth เสื้อสามารถนี้คือสัญลักษณ์ในการมาถึงเส้นชัยของนักปั่น ที่บากบั่นรณรงค์ลดโลกร้อนจากชายทะเลจนถึงยอดดอย แต่โครงการยังไม่จบเพียงแค่นี้ เพราะเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่พบเจอตลอดเส้นทาง สิบสี่ จังหวัด ทั้งใต้ กลาง อีสาน จนถึงภาคเหนือ ต่างให้คำมั่นสร้างสรรค์โครงการใหม่ Friends of Inconvenience ชวนเพื่อนมาร่วมลำบาก ประกาศเป้าหมายการทำงาน สาม ปี ในส่วนที่ตัวเองถนัดเพื่อลดโลกเดือด และสร้างอารยเกษตร เริ่มจากพื้นที่ติดชายทะเล กลุ่มอนุราและชุมพรคาบานาตั้งเป้าหมายไว้ถึง สาม กิจกรรม
มี สาม หมวดของของกิจกรรมก็คือเรื่องของการจัดการการดูแลขยะ การคัดแยกขยะนะครับ สิ่งที่ สอง คือสร้าง Blue Carbon และ Green Carbon ก็คือการปลูกป่าทั้งบกและในน้ำและชายเลนนะครับ ส่วนที่ สาม คือเรื่องของท่องเที่ยวชุมชน เราต้องทำให้ชุมชนและพวกเราอยู่ได้อยู่ไปด้วยกันนะครับ
นักปั่นเชียงใหม่ ขอรับผิดชอบเรื่องลอกคลองหนองใหญ่ที่ชุมพร พร้อมส่งเสริมประมงพื้นบ้าน
ด้วยความเต็มใจครับและที่จะลงไปพัฒนาพื้นที่ ในการลอกคลองหนองใหญ่นะซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริแล้วก็สร้างป่าชายเลนที่อยู่ของสัตว์น้ำวัยอ่อน ที่จะเป็นแหล่งอาหาร ให้กับ คนในชุมชนครับ
นักปั่นกุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ตั้งเป้าเพาะกล้ายางนาให้มากกว่าล้านต้น
ยินดีมากครับที่ได้เข้ามา ร่วมโครงการเพาะกล้ายางนานะครับ เป้าหมายเพาะยางนาล้านห้าครับหนึ่งล้านห้าแสนต้นครับ
โอ
ขอบคุ้ณครับ
ตบมือค่ะ
ชาวนามหานครรับผิดชอบสร้างเมืองลูกหลวงเพื่อรองรับผู้คนให้ได้ หนึ่งหมื่น คน
ภายใน สาม ปีเราจะปลูกได้ไม้ ห้า ระดับให้ได้ ห้าหมื่น ต้น อย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกว่าเราต้องรองรับวิกฤตให้ได้ หนึ่งหมื่น คน เราก็เริ่มสะสมแล้วก็มีน้ำแล้วก็เริ่มปล่อยปลา โดยได้รับความร่วมมือจากพี่อาร์ตจากมานิดฟาร์มนะฮะมาปล่อยปลาปลานิลให้เราหมื่นตัว แล้วก็ปลาดุกอุยไทยแท้นะครับ ที่ผมดูแลอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ เป้าหมายของเรา สาม ปีเราจะปลูกให้ได้อีกแสนต้นครับผม
กลุ่มตลาดคุณปู่และหมอบ้านๆยังคงยืนยันจะจัดตลาดแห่งบุญให้กับทุกๆคน
จริงๆแล้วเครือข่ายของอาจารย์ยักษ์ทั้งหมดค่ะพร้อมที่จะเปิดตลาดของคนดีตลาดที่จะช่วยหยุดโลกเดือดเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าตลาดมันเป็นแหล่งรวมกิเลสใช่ไหมคะเอาเงินมาแลกกันทำให้คนเนี่ยเกิดการแย่งชิงกู้เป็นหนี้เป็นสินแต่ตลาดของอาจารย์ยักษ์คือเป็นตลาดแห่งบุญตลาดที่เดินเข้าไปไม่มีใครหิวกลับมาเลยอิ่มจนต้องร้องขอชีวิตตลาดแบบนั้นแหละค่ะที่เราจะเจอเราจะ Bike for Earth และ Bike for Eat ขอบคุณค่ะ
กลุ่มนักรบชากังราวตั้งเป้าหมายสร้างฐานสี่พอให้ได้ แปดหมื่น ครัวเรือนของจังหวัดกำแพงเพชร
เราเป็นกองกำลังเล็กๆนะคะแต่เรามีเป้าหมายนะคะที่ยิ่งใหญ่ คือประชากรของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย สามแสนสองหมื่น ครัวเรือนนะคะเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าหนึ่งในสี่จะต้องมีฐานสี่พอที่เข้มแข็งนะคะเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้และสามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ค่ะ
กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนทำโครงการท่องเที่ยวแบบเรียนรู้และพัฒนาพื้นที่ไปพร้อมๆกัน
การท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ไปไปเที่ยวกันแบบ แบบใช้ความสุขสบายอย่างเดียว ไปเรียนรู้วิถีวัฒนธรรม ไปช่วยกันสร้างไปให้กำลังใจไปช่วยกันพัฒนาพื้นที่ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง และก็สามารถต่อยอดให้กับลูกๆหลานๆได้ ตอนนี้เรานำร่องไปแล้วที่ตำบลบางตะบูนนะครับ แล้วก็จะขยายผลต่อไปในอีกหลายพื้นที่ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ในทุกๆจังหวัด เราสามารถใช้เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยไปพัฒนาพื้นที่ได้
ตัวแทนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประกาศผลการรณรงค์ด้านสุขภาพผ่านแอปพลิเคชัน Calories Credit Challenge
ที่เราทำกิจกรรมในเรื่องของการปั่น ตัวเลขที่แคลอรี่ที่ปั่นมาตั้งแต่ทะเลฟอกขาวจนถึงน่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสอง แคลอรี่ค่ะ เราปลูกต้นไม้กันไปณตอนนี้นะคะ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสี่ ต้นค่ะ
โรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัย ยืนยันสร้างการเรียนรู้เคลื่อนที่ให้กับทุกๆคน
โฮมสคูลศูนย์การเรียนอารยเกษตร และกระบวนการจัดการศึกษาแบบอารยเกษตร ห้องเรียนเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นทุกที่ เหมือนที่เราเรียนรู้กันมา สิบสี่ วันไม่ใช่ สิบหก จุดนะคะ เจ็ดสิบสอง จุดกิจกรรมค่ะ จะเกิดแบบนี้อีกนะคะ ก็นิมนต์ครูบานิมนต์พระอาจารย์สังคมไปล่วงหน้านะคะ
การศึกษาเท่านั้น และการศึกษาที่มีศาสตร์พระราชาเป็น curriculum อาจารย์ยักษ์ท่านเห็นด้วยกับการศึกษาแบบนี้ก็เลยนิมนต์หลวงพ่อลงมาช่วยปี ห้าห้า จนกระทั่งปี ห้าหก จดทะเบียน เป็นปูทะเลมหาวิทยาลัย จนได้ชื่อว่าพระและครูกู้แผ่นดิน That's what I believe ถ้าขาดบวร บ้านวัดโรงเรียนหรือ holistic approach จะไม่มีทางที่จะทำให้แผ่นดินนี้ sustainable ยั่งยืนได้อย่างแน่นอน
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ตั้งเป้าหมายปลูกป่าล้านไร่
เราได้กล้าจากกำนันเพชรนะครับกล้าทุเรียนมา เก้าพัน ต้นนะครับแล้วก็ไม้ป่าอีก หนึ่งแสนสองหมื่น ต้นนะครับเพราะฉะนั้นอีกห้าปีนาน้อยนาหมื่นจะเป็นแหล่งทุเรียนทั้งหมดนะครับเพราะว่าการเอากล้าไม้ไปปลูกจะมีพิกัดจับทุกคนนะครับนายกนายขออยู่ตรงไหนเรารู้หมดนะครับเพราะฉะนั้น การจะทำงานครั้งนี้นะครับจะทำปลูกป่าถวาย พ่อนะครับหนึ่งล้านไร่ของจังหวัดน่านนะครับจังหวัดเดียวนะครับตอนนี้สีน่านนำทางแล้วนะครับตอนนี้แล้วเราจะขยายไปอีกทุกๆอำเภอนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม่ทัพกุล ปัญญาวงศ์แห่งชุมชนต้นน้ำน่าน ตั้งเป้าสร้างหลุมหลบภัย สามสิบ หลุม
หลุมหลบภัยคือพื้นที่สุขสงบปลอดภัย คนแรกที่จะใช้หลุมหลบภัยคือชาวบ้านในพื้นที่ เขาจะสร้างป่าของตัวเอง เพื่อให้พึ่งพาตัวเองได้ทั้งของกินของใช้ที่อยู่อาศัย แล้วก็ไม้เอามาใช้ แล้วก็เพิ่มสิ่งแวดล้อมที่ดี จนกระทั่งสามารถเอามาแบ่งปันเผื่อแผ่คนอื่นได้ เป้าหมายของหลุมหลบภัยก็คือทำให้ตัวเองรอดจากวิกฤตของ ภูเขาหัวโล้นจากไร่ข้าวโพดทุกคนที่เข้าโครงการนี้ไม่รอดไม่เลิกปีนี้ค่ะเราจะทำสามสิบหลุมหลบภัยที่จังหวัดน่านค่ะขอบคุณค่ะ
ในขณะที่นักปั่นจากนครราชสีมา ก็ได้แนวคิดการสร้างหลุมหลบภัยในที่ของตัวเอง
ผมอยู่ที่เขาใหญ่เพื่อนเพื่อนนักปั่นผมอยู่ที่กรุงเทพอยู่รอบๆกรุงเทพหรือจังหวัดต่างๆไม่สามารถเดินทางมาอาศัยหลุมหลบภัยของแม่กุลได้ผมจึงมีความคิดว่าทุกที่จะทำหลุมหลบภัยที่ใกล้ตัวเองที่สุดเมื่อถึงวิกฤตนั้นเราสามารถพึ่งพาอาศัยได้ สำหรับผมนะครับ ที่เขาใหญ่นอกจากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติพันนาแล้วตรงที่ผมอยู่ผมจะพยายามสร้างหลุมหลบภัยขึ้นมา สมาชิกท่านใดต้องการจะไปใช้หลุมหลบภัยที่เขาใหญ่ของต้นอ้อยินดีต้อนรับนะครับแล้วเราค่อยพบกันครับ
พระวีรยุทธ์อภิวีโร หรือครูบาจ๊อกที่มุ่งมั่นที่จะหนุนเสริมให้ชาวน่านฟื้นฟูป่าต้นน้ำให้ประสบความสำเร็จเพื่อความมั่นคงของลำน้ำตลอดเจ้าพระยา
ถ้าต้นน้ำน่านแห้งแน่นอนน้ำทะเลก็จะดัน น้ำเค็มขึ้นมาเพราะนั้นคนกรุงเทพจนถึงอยุธยาสองร้อยยี่สิบกิโลเนี่ยไม่รอด อันนี้คือความรุนแรงเพราะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่อื่นแต่เราสำนึกในความเป็นไทยเราก็จะมาช่วยต้นน้ำน่านเพื่อที่จะช่วยคนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจนถึงปากอ่าวไทยเพราะนั้นก็รบกวนพี่น้องชาวน่านทุกท่านถ้าใครมีเวลาในขณะที่ห้าหลุมหลบภัยเนี่ยต้องการแรงงานต้องการสนับสนุนก็ช่วยกันคนละไม้ละมือคิดว่าไม่เกินปีนี้สำเร็จแน่นอน
และนั่นคือปฏิญญาร่วมกันของผู้ที่มุ่งหมายจะกอบกู้โลกใบนี้แม้หนทางข้างหน้าจะเหน็ดเหนื่อยแต่รอบข้างก็ยังมีเพื่อนที่ยอมลำบากเหมือนกัน Friends of Inconvenience มีเป้าหมายร่วมกันคือแผ่นดินอารยเกษตรหากทุกคนยังมีความเพียรมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมและมีกำลังกายที่แข็งแรงฝั่งฝันที่ทุกคนคาดหวังไว้ก็ย่อมปรากฏเป็นความจริง
ถึงเวลาแล้วเพื่ อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน อาจารย์ยักษ์ผู้นำทำเพื่อส่วนรวมเสียสละตามรอยพ่อของแผ่นดินมาสิมาเพื่อนรักมามาร่วมแนวทางสู้กันให้กรรมธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันนะบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็นเพื่อลูกหลาน
ไม่ต้องเกรงและหวั่นกลัว แก้ไขใช้ปัญหา ถึงโลกลับอาทิตย์ลา จะไม่หยุดทางความตั้งใจ
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน ในหลวงต้องชี้นำสู่ความพอเพียงเสียสละให้เรามีความยั่งยืนทำให้เราพออยู่พอกินมาสิมาเพื่อนรักมามาร่วมเดินทางรู้กันสิกรรมธรรมชาติดังคำบอกสอนไปเธอไปด้วยกันบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็น ให้พอเห็น